อีกเรื่องนึงเป็นปัญหาเรื่องของเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้านดีก็ถือว่าโชคดีเหมือนกันนะคะ แต่เหตุการณ์นี้เพื่อนบ้านบ้านอยู่ติดกันเลยค่ะ มีปัญหาเริ่มจากการจอดรถขวางหน้าบ้าน หลังจากนั้นกลายมาเป็นคอมเมนต์กัน แล้วสุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ออกไป
กูไม่ออกมึงมาอยู่ที่หลัง
กูไม่อยู่หลังเลย กินใครทุกคนขอให้มีความสุข อย่าวุ่นวายมาก จำไว้
จำเอาไว้เหมือนกันมึงอะ
บ้านกูอยู่นี่
นี่ก็บ้านกู
บ้านกูอยู่นี่ บ้านกูก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน เพราะว่าอยู่ติดกันค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เลยนำมาซึ่งการมีปากมีเสียงกัน แล้วอย่างที่เราได้ฟัง ไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ เจ้าของคลิปภาพนี้นะคะ ก็เป็นคนที่อยู่ในคลิปนี่แหละค่ะ ก็คือมีปัญหากับเพื่อนบ้านอยู่แบบนี้นะคะ แต่คุณผู้ชมคะ เสียงของการทะเลาะกันเนี่ย มันทำให้บ้านหลังอื่นๆเนี่ยเขาก็กังวล จนกระทั่งต้องโทรศัพท์ไปเรียกให้ตำรวจมาช่วยเคลียร์ปัญหาให้หน่อยทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของคลิปนี้ค่ะ อยู่ในพื้นที่ย่านมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ก็บอกว่าเขาอยู่บ้านนี้มาเนี่ยเกือบ 30 ปีแล้วนะ ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลย เพิ่งจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านคนนี้แหละค่ะ ที่เพิ่งจะมาเช่าบ้านติดกับเขาเนี่ยได้ประมาณสัก 1 ปี เพราะว่าเพื่อนบ้านเมาเหล้า พอเมาปั๊บก็ส่งเสียงดังเอะอะโวยวายซึ่งบ้านของเธอมีแม่ที่ป่วยพิการอยู่ในบ้าน แล้วก็มีลูกเด็กเล็กแดงด้วย เขาก็เลยกังวลเรื่องของความปลอดภัย อยากจะให้มีการมาตรวจสอบถึงขั้นตรวจสารเสพติดเลยค่ะ
เวลากินเหล้าอ่ะกินเหล้าเขา เหมือนคุมอารมณ์ไม่ได้อะเหมือน พอกินแป๊บนึงก็ตะโกนโวยวายอยู่ในบ้านน่ะ พฤติกรรมเหมือน แบบแปลกๆครับเวลา กินเหล้าจะโวยวายครับ โวยวายอยู่ในบ้านคนเดียวแล้วบางทีก็ ไปอยู่บ้านตรงข้ามเนี่ยบ้านตรงข้ามเขานั่งกินของเขาอยู่ดีไปเดินดูเขาต้อง6 รอบอ่ะเดินดูเขางงว่ามาดูอะไรแป๊บนึงก็ไป ถุยน้ำลายใส่หน้าบ้านเขาอ่ะ
อันนี้ทางฝั่งคู่กรณีบ้างนะคะ ทีมข่าวก็มีการไปสอบถามข้อมูลเหมือนกันค่ะ เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเอาจริงๆนะ ต่างฝ่ายก็ต่างส่งเสียงดังนั่นแหละ แล้วก็ไม่ยอมกัน แต่โดยภาพรวมเนี่ย เพื่อนบ้านบอกก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเพื่อนบ้านหลังอื่นๆนะ เพราะว่าแต่ละบ้านก็มักจะอยู่แต่ในบ้านของตัวเขาเอง ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของการจอดรถขวางหน้าบ้านกันค่ะ
ได้ยินแต่เขาพูดนะว่าเขาก็บัดดังบ้างนั่นแหละแต่คือวันนั้นก็คือมีรถอะมาจอดหน้าบ้านเขาแค่นั้นที่เขาโวยวาย
อา ครับ อา
แต่เขาที่เขาทะเลาะกันก่อนเราไม่รู้หรอก
เราไม่รู้ใช่ไหมแต่คือมันน่าจะมาจากทะเลาะกันสองฝั่งสองบ้าน
ไม่รู้ ใช่ ใช่
ทะเลาะกันมาก่อน
น่าจะอย่างนั้นนะมั้ง
เออแต่คือของบ้านเนี่ยคือเพื่อนบ้านคนอื่นก็ไม่มีปัญหากัน
ไม่มีไม่มี
อืม
เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวบอกว่าเดี๋ยวตามดูให้หน่อยนะเพราะว่าจริงๆมันก็เหมือนลิ้นกับฟันเหมือนกันเพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปอีกรอบหนึ่งในช่วงบ่ายปรากฏว่าไปเจอว่าบ้านคู่กรณีเนี่ยนำเอาราวตากผ้ามาตากหน้าบ้านเลยนะคะรถจะจอดริมถนนก็จอดไม่ได้คุณผู้ชมเอาเป็นว่าอยู่ด้วยกันนะคะบ้านรั้วติดกันเนี่ยน่าจะเหมือนกับพูดจากันดีๆใจเย็นๆกันหน่อยเพราะอย่างน้อยๆก็จะได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยเหมือนกับฝากชีวิตไว้ กับเพื่อนบ้านก็ได้นะบางคนนี่คือถ้าเกิดว่าดีๆต่อการนี้เวลาเพื่อนบ้านไม่อยู่ฝนจะตกเขาเก็บผ้าให้เลยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ